เรื่องผีของผมนะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับผม จะไปทำบุญครับที่จังหวัดอยุธยาครับ ผมก็รวบรวมเอาพี่ๆสื่อมวลชนครับไปด้วยกันนะครับเพราะผมทำบุญคือเป็นโรงเรียนของ ประจำตระกูลของแม่ผมนะครับอยู่ข้างๆวัดที่อยุธยานะครับคราวนี้ผมกับทีมงานเนี่ยต้องไปจัดการแข่งขันกีฬาสีเพื่อหา เงินแล้วก็อุปกรณ์ให้กับโรงเรียนครับเพราะโรงเรียนถูกน้ำท่วม ผมก็พาทีมงานผมไปนอนก่อนในคืนนั้นนะฮะก็ปรากฏว่าไปแบบไม่ได้จองอะไรเลยครับเป็น walk in ไปครับก็ไปเจอโรงแรมแห่งหนึ่งแถวอยุธยา นึกภาพนะฮะเข้าไปรถขับเข้าไปปุ๊บ โรงแรมเนี่ยจะเป็น ตึกเขาจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็แบ่ง สี่เหลี่ยมเนี่ยแบ่งเป็นสี่สี่ห้อง เป็นชั้นเดียวนะฮะเป็นอย่างเงี้ยสี่ห้องในในหลังเดียวกันเนี่ยหลายๆหลัง ผมไปเนี่ยตอนนั้นสองทุ่มกว่าแล้วก็ได้หลังสุดท้ายอยู่มุมสุดเลยนะครับผม ก็ไปกัน มีผมพี่สาวนอนด้วยกันเลขาผมกับแฟนเลขาผมเป็นทอมนอนด้วยกันเพื่อนผมหนึ่งคนอีกห้องหนึ่งตากล้องสองคนนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะแล้วก็พี่คนขับรถตู้นอนอีกตึกหนึ่งเพราะว่ามันมีแค่สี่ห้องก็ลงรถเสร็จปุ๊บเราก็เคลียร์กับ reception ข้างหน้านะฮะแล้วก็เดินเข้าเพราะว่ามันทางมันประมาณหนึ่งเดินเข้าไปปั๊บเพื่อนผมเนี่ยนอนคนเดียวเพื่อนผมที่มาด้วยกันนอนคนเดียวมันจับลูกบิดประตูปึ๊ก แก๊ก เปิดไม่เข้า มันก็หันมาบอกผมเฮ้ยทำไมเขาล็อกอะทำไมเขาบอกว่าเปิดแล้ว ผมก็บอกเฮ้ยเขาบอกเปิดแล้วผมก็จับลูกบิดผมบิดปึ๊ก ปรากฏเปิดได้เพื่อนผมก็แบบเฮ้ย เมื่อกี้กูบิดเต็มเต็มเลยอะแบบเต็มแรงเลยเปิดไม่ออกผมก็บอกมึง อย่ามาสร้างเรื่องสองทุ่มกว่าแล้วนอนนอนนอนเพื่อนผมก็เข้าไป ผมกับพี่สาวเดินอ้อมมามันเป็นมันเป็นสี่อย่างงี้ใช่ไหมฮะประตูมันก็อยู่สี่ทิศใช่ไหมผมมาอีกห้องนึงผมก็เปิดเข้ามาพี่สาวก็เข้ามา เลขาผมกับแฟนทอมก็เข้าอีกห้องนึงตากล้องสองคนก็เข้าอีกห้องนึง ก็นัดกันว่าจะประชุมงานครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องตื่นแต่เช้าประมาณตีห้า นะครับผมผมก็เลยนัดที่ห้องของตากล้องสองคน คือให้เวลาเคลียร์ประมาณตัวเองสักประมาณสิบห้านาที ก็ ผม เพื่อนผมก็เดินมาที่ห้องตากล้องก็เป็นสี่คนพี่สาวผมนอนเลขาผมนอนกับแฟนนะฮะ ผมก็เดินมาด้วย จะประชุมงานผมก็เดินมาด้วยไพ่สำรับหนึ่งนะครับผม ก็คือมาเล่นไพ่กันนะครับ ก็เข้ามากำลังจะสับไพ่ มีเสียงกรี๊ดจากห้องเลขา แล้วก็วิ่งมา เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร จิ้งจก โอ้โหมึงกลัวอะไรจิ้งจกคือจิ้งจกมันวิ่งมาตรงแอร์แล้วมันวิ่งเข้าไปในรูแอร์ แล้วแอร์มันปั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บจิ้งจกแม่งกระเด็นออกมาจากแอร์ลงเตียงอ่ะ เศษซาก อีมากฮะ ผมก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ จิ้งจกทำไมมันโง่อย่างนี้วะวิ่งเข้าแอร์ ก็เลยให้ไปบอกเด็กให้มาเปลี่ยนเด็กก็มาเปลี่ยนผ้า ทางเราก็ไม่สนใจเพราะเรากำลังสับกันอยู่นะครับตากล้องผมสองคนนั่งบนเตียงเพื่อนผมอยู่ริมเตียงนั่งบนพื้นผมเนี่ยลากมันจะเป็นเอ่อนึกออกไหมฮะต่างจังหวัดจะเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งแล้วมีเก้าอี้ล้อๆอ่ะผมก็ลากเก้าอี้อ่ะมานั่งหัวเตียงคืดปึ๊บผมก็นั่งเป็นเจ้ามือแจกนะครับผม แจกไปปั๊บเสร็จ เล่นกันอยู่ประมาณสักสี่ห้าตาละได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำ ผมมั่นใจว่าทั้งวงสี่คนได้ยินผมก็ได้ยิน แต่ผมไม่พูด อ้าวตามึงจั่ว พอจั่วปุ๊บกำลังจะเปิดไพ่ รอบสอง เอาละ ผมก็ ด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าปิ๊ก ตากล้องปิ๊กมึงไปดูดิ ก๊อกมันปิดสนิทปะวะ ปิ๊กก็ตอบกลับมาว่าพี่ กูลุ้นไพ่อยู่พี่ไปดูเองได้ไหม ก็คือทุกคนรู้แล้วว่าไม่ปกติแล้วน้ำแม่งมาแบบเอ๊ะมันมาสองทีมันวืบเองแล้วมันหายไปเองแล้วมันวืบอีกทีหายไปเองห่างกันมาสองนาที ผมก็เลยบอกว่าเออเฮ้ย นอนดีกว่า ต่างคนต่างลุกผมก็ลุก คู่คนเข้าห้องผมเปิดประตูเข้าห้องพี่สาวผมนอนอยู่พี่สาวผมงวงเงียตื่นขึ้นมา ผ้า ทำไมมึงเสียงดังกันอย่างเงี้ย มึงแบบไม่เกรงใจเลยอ่ะมึงลากเก้าอี้เล่นกันทำไมอ่ะ เฮ้ย อะไรลากเก้าอี้อะไร ก็เก้าอี้นี่ไงได้ยินเสียงตลอดเลยคือคัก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  นานเลยอ่ะผมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอย่างนี้ป่ะผมก็เลยเอาเก้าอี้ไอ้ที่มันมีห้องเหมือนกันไงผมก็เลยลากมาแบบ คึกคักเงี้ย พี่สาวบอกเออเสียงเงี้ยแหละแต่มึงลากลากไม่หยุดอ่ะผมแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลากครั้งเดียว ห้องเลขาเปล่า ก็เลยโทรไป เลขาบอกนอนแล้วไม่ได้ลาก พี่สาวผมบอกได้ยินตลอดตั้งแต่ผมออกจากห้องไปเล่นไพ่จนผมกลับเข้ามาได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้ตลอดผมก็ ไม่ธรรมดาแล้วที่นี่ต้องมีอะไรแน่ก็เลยไหว้พระนะฮะไหว้พระก่อนนอน ตอนไหว้เนี่ยในมือยังถือสำรับไพ่อยู่เลย กลัวจัด นะโมตัสแล้วก็นอนไปรุ่งเช้ามาก็ทำกิจกรรมไหว้พระเรียบร้อยเสร็จปั๊บผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ปรากฏว่าตอนขากลับทุกคนนั่งรถตู้กลับเราก็ทอล์กกันเรื่องนี้ฮะในรถตู้ เออเฮ้ยเจอจิ้งจกแม่งปั่นแอร์ออกมาไอ้ไอ้ยอดเพื่อนผมเปิดประตูไม่ออกแบบมึงเปิดออกเอาเฮ้ยแล้วน้ำในห้องน้ำแม่งฟูฟ้าฟูฟ้าเฮ้ยได้ยังไงมึงเช็คแล้วหรือยังไอ้สองตัวนั้นบอกกูไม่เข้าห้องน้ำเลยมันเข้าที่วัดเลยไม่ได้อาบน้ำอะไรทั้งนั้นแล้วแล้วพี่ผมเก้าอี้ลากคึกคักคึกคักทั้งคืน เราก็เล่ากันทั้งเนี้ยเล่ากันแบบเอ๊ะมันเกิดจากอะไรวะมันเรานอนหลังเดียวกันด้วยแบบ ปรากฏตู้ก็วิ่งไปลงทีละคนก็ส่งทีละคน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 ผมกับพี่สาวเนี่ยลงเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลสุด ปรากฏว่าพอทุกคนลงไปปั๊บเหลือผมกับพี่สาวเนี่ย เราก็คุยกันอย่างเงี้ยปรากฏ สักพักหนึ่งรถติดพี่คนขับรถตู้ก็หันมา เมื่อคืนพวกคุณเจอกันอย่างนี้เหรอครับอ๋อใช่พี่เนี่ยเจอกันทุกคนเลย ผมก็เจอเฮ้ย พี่พี่คนขับรถตู้ก็เจอพี่นอนอีกหลังนึงนะฮะมันสี่หลังเขานอนอีกหลังนึงเจอไงพี่ ก็พอผมส่งคุณผ้ากุ้งเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปนอนจอดรถผมก็เข้าไปนอน เปิดทีวีทิ้งไว้แต่ปิดไฟหมด นอนอยู่ผมสักพักนึงผมก็หลับแล้ว เหมือนมีอะไรมาสะกิดขา ยังไงต่อพี่ ผมก็เลยงวเงียวเงีย เลิกผ้าห่มออกมามองไปที่ปลายเท้า เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ปลายเท้าของเขา ขาเนี่ยลงไปที่ข้างล่างแล้วนั่งก้นนั่งอยู่บนเตียง เออแล้วไงพี่ผมก็เลยเอ๊ะ คือเขาเป็นคนไม่กลัวผีพี่ขับตู้บอกผมไม่กลัวผี แต่ผมก็สงสัยว่าเขาเป็นใครเข้ามาในห้องผมได้ยังไงเขาก็เลยบอกว่าเออน้องน้องใครอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาแต่ลักษณะการหันเนี่ยคือ ตัวอยู่กับที่คอเนี่ย บิดจนมาข้างหลังเลยฮะแล้วมองตรงมาที่เขาแต่ตัวหันหน้าคอบิดข้างหลัง แล้วก็บอกว่า สวัสดีค่ะ พี่คนขับรถตู้ผมเขาบอกว่าเขาเอาผ้าปิดหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คิดในใจว่า กูจะนอนมึงมาทำไม แล้วก็เปิดอีกทีเพราะหวังว่าจะไปแล้ว เปิดอีกทีมอง ยิ้มให้ยังอยู่ เขาก็ปิด เขาก็บอกผมว่านับหนึ่งสองสามในใจหนึ่งสองสามปึ๊บวิ่งออกประตูปึ๊บเปิดประตูปึ๊บ ปิดประตูปัง ล้างรถดีกว่า เขาล้างรถตอนตีสามครึ่งถึงหกโมงเช้า ตื่นเช้ามารถนี่เอี่ยมกริบ ไม่ยอมนอน ครับผมเขาบอกว่านี่แหละครับเขาก็เจอแบบนี้ ผมก็เลยสรุปว่าโอเค ทั้งหลังเราเจอกันทุกคนแสดงว่ามาจริงๆก็ ก็เลยทำบุญให้เขาไปนะครับผมทำบุญ สังฆทานให้เขาไปนะครับก็ไม่รู้ว่าเขายังได้รับหรือเปล่าแต่ว่าก็ ดีแล้วครับที่มาห้องผมแค่คืดๆนะฮะไม่มาหาทั้งตัวแบบพี่คนขับรถตู้ นะครับผมก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าเล่นไพ่ในเกสต์เฮาส์ต่างจังหวัด อาจจะโดนผีหลอกได้ขอบคุณมากครับ